นี่วันนี้นะฮะเรานัดเช่าพระพุทโธคุณแม่บุญเรือนมาพี่สาว เท่าไหร่เท่าไหร่
อ่90,000ได้ไหมคะ
โอ้โห90,000เลยอ่ะพี่ เนื้อผงนะครับ90,000 บาท ขอซองก่อนนะ ราคาสูงมาก เอางี้เลยพี่ สภาพนี้น่าจะสัก30,000ได้ไหม เนื้ออันนี้มันเป็นเนื้อผงพิมพ์เล็ก
อืม
แต่สภาพก็ยังไม่ได้สวยมาก
อยากได้มากมากกว่านี้
มากกว่านี้พี่เอาเท่าไหร่
สัก70,000ได้ไหม
70,000เลยเหรอพี่ไม่น่าถึงอะถ้าประมาณ40,000น่าจะได้อยู่ครับ40,000ได้ไหมเอ่ย นี่ครับพระพุทโธนะครับ40,000ได้ไหม
ขอ70,000ได้ไหมคะ
เอาสุดทีเลยนะพี่ผมขยับให้50,000แล้วกันนะ เบียดมากเลยพี่50,000ได้ไหมอ่ะ50,000นี่เบียดมาก
ขอ ขออีก5,000ได้ไหมคะ
อีก5,000โอ้โหพี่มันจะไปไม่รอดอะดิ อีก5,000อ่ะจัดไป 5,000จะได้แบบจบกันไวๆโอเคครับผมเดี๋ยวผมโอนตังค์ให้นะครับโอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะ
จบครับ